สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ ตอนนี้ไพ่อยากบอกอะไรเรา ตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ตรงใจที่สุดได้เลย กองไหนสะดุดตาที่สุดตรงใจที่สุดเลือกกองนั้นนะคะ พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่ 1 สิ่งใดที่ทำให้รู้สึกเศร้าเสียใจในอดีตที่ผ่านมา ถ้าลืมมันได้ละทิ้งมันได้ปล่อยวางมันได้ให้จัดการกับมันซะ ในตอนนี้มันอาจจะยากสักนิดนึง ทุกอย่างล้วนต้องใช้เวลาเมื่อไรที่ move on จากมันได้เราจะเข้มแข็งเอง เราจะแข็งแกร่งขึ้นอย่ามัวแต่จมอยู่กับสิ่งเดิมๆ มีเรื่องท้าทายรออยู่อีกมากมายให้ได้ลงมือทำ อย่ามัวแต่คิดอย่าใช้เพียงจินตนาการลงมือทำบ้างก็ดีในตอนแรกอาจจะยากนิดนึงสุดท้ายแล้วพอผ่านเรื่องราวต่างๆมากมาย ฝึกฝนทำอยู่เรื่อยๆซ้ำๆมันจะเก่งเองจะกล้ามากขึ้นเก่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นเด็ดขาดยิ่งขึ้น ฉะนั้นอย่ารอโอกาสโอกาสเราสร้างเองได้ลุยเลย กองที่ 2ไพ่อยากบอกว่าทำอะไรก็ระวังหน่อยค่อยเป็นค่อยไปใครเตือนอะไรก็ฟังบ้างอย่ารั้นให้มันมากบางทีเขาบอกเขาเตือนเขาหวังดี รู้จักอดทนนิดนึงรอจังหวะเวลาที่เหมาะสม ช่วงนี้อะไรหลายอย่างอาจจะหนักหนาหน่อย ที่ถาโถมเข้ามาอะไรก็ดูไม่ได้ดั่งใจไปเสียทุกอย่าง แบบนี้ยิ่งต้องใจเย็นมีสติให้มากถึงจะก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ มีคนคอยเฝ้าดูอยู่เขาช่วยเราได้เอ่ยปากซักคำเขาพร้อมยื่นมือช่วยเหลือเรามันใจเด็ดหนักหนาแค่ไหนก็ไม่ยอมปริปากถ้ามันยากเกินกำลังก็ขอความช่วยเหลือบ้างคนเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอย่างที่เข้าใจหรอกนะ กองที่ 3 เรามันชอบความท้าทายอยู่แล้วโลดโผนไปนิดชอบแข่งแย่งแข่งขันชอบเอาชนะต้องระวังอย่าคิดว่าแน่รอบคอบให้มากมันมีหลายเรื่องหลายอย่าให้ต้องคิด ให้ต้องทำให้ต้องตัดสินใจคิดให้รอบคอบเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง อย่ามากๆอย่าโลภพอดีพองามอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ที่เป็นอยู่ตอนนี้อาจจะดีมากๆพลาดไปนิดแย่ได้เลยนะจากบนสุดตกต่ำถึงขีดสุดได้เลยทำอะไรก็ต้องระมัดระวังใช้สติให้มากคิดให้รอบคอบแล้วชีวิตจะดีเอง กองที่ 4 สายเปย์ต้องระวังใช้จ่ายแต่พอดีพองามสิ่งใดฟุ่มเฟือยจำเป็นน้อยก็เลื่อนการซื้อไปก่อน อย่าเอาใจใครด้วยทรัพย์สินเงินทอง มันไม่ยั่งยืน จะทิ้งสิ่งเก่าเพื่อหวังสิ่งใหม่ระวังจะเสียดายทุกครั้งที่อยากทิ้งของเก่าให้นึกถึงความรู้สึกแรกที่ได้มา ถ้าไม่รู้สึกแล้วค่อยทิ้งไปทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรก็เลิกซะนะ ถ้าตัวเองเจอกับตัวบ้างจะขำไม่ออก ทำอะไรให้นึกถึงใจเขาใจเราอย่าเห่อของใหม่จนลืมของเก่า อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่คือเสียงที่สร้างด้วย AI ทำนายโดย BEE TAROT